สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Daily Dose สาระและความคิดเห็นในมุมมองที่แตกต่างทาง Voice TV พูดถึงเรื่องของการเมืองในประเทศมาลีก็เป็นอะไรที่แปลกใหม่นะฮะ มีการยึดอำนาจจากผู้นำที่มาจากการเลือกตั้ง แต่ว่าเป็นผู้นำที่ไม่ค่อยเด็ดขาดในการจัดการกับกลุ่มกบฏโตเรก ซึ่งอาศัยพักพิงอยู่ทางภาคเหนือของประเทศมาลี คราวนี้เมื่อเวลาผ่านไปมีการยึดอำนาจเนี่ยทางสหรัฐอเมริกาแล้วก็องค์กรอย่างเช่น ECOWAS เนี่ยนะฮะซึ่งเป็นองค์กรที่เป็นตัวแทนของหลาย ๆ ประเทศในทวีปแอฟริกาทางฝั่งตะวันออก เขาก็ออกมาที่จะ ประกาศนะฮะว่า ตอนนี้เขาไม่ยอมรับในรัฐบาลใหม่ที่มาจากการรัฐประหาร แล้วก็เรียกร้องให้มีการคืนอำนาจสู่ประชาชน ให้มีการจัดการเลือกตั้ง ให้มีการเอารัฐธรรมนูญเดิมกลับมาใช้ อันนี้โดยหลักการเนี่ยผมไม่เห็นด้วยกับการยึดอำนาจ แต่ว่าอย่างไรก็ดีในครั้งนี้เนี่ยค่อนข้างเห็นด้วยกับเจตนารมณ์ของกลุ่มที่ยึดอำนาจ ถึงแม้ว่าไม่ได้เห็นด้วยกับการกระทำแต่ว่าเหตุผลที่เขาใช้นั้นก็ ฟังดูแล้วเนี่ยถ้าลองคิดดูเนี่ย มันพอรับได้ในระดับหนึ่งนะฮะเพราะว่ารัฐบาล ของอดีตผู้นำในมาลีไม่สามารถจัดการกับกลุ่มกบฏที่กำลังที่จะ ยึดอำนาจของประเทศอยู่ คือกลุ่มกบฏตอเรกเนี่ยนะฮะและนี่คือหน้าตาของอดีตผู้นำของเขาที่ถูกขับไล่ไปโดยคณะรัฐประหารเนี่ยกลุ่มกบฏตอเรกนั้นเป็นกลุ่มกบฏที่ พยายามที่จะเข้าไปยึดครองเมืองได้ทั้งหมดถึง3เมืองแล้วตอนนี้ เทียบเท่าถ้าคุณได้จินตนาการดูเหมือนกับอยู่ดีๆมีกลุ่มกบฏในเมืองไทย แล้วก็ยึดไปแล้ว3จังหวัด นะในประเทศมาลีเขาพูดง่ายๆยึดไปแล้ว3จังหวัด และนี่เป็นกลุ่มที่ได้ใช้อาวุธนะฮะที่ได้มาเพิ่มมากขึ้นในช่วงที่เข้าไปช่วยมัวมากาดาฟีในลิเบีย กลุ่มกบฏโตเรกผมเน้นย้ำอีกครั้งเข้าไปรับใช้ระบอบกาดาฟีในลิเบีย และเสร็จแล้วพอเขารบในลิเบียเสร็จก็หนีกลับมาอยู่ที่มาลี ผ่านบริเวณชายแดนผ่านอัลจีเรียผ่านอะไรเข้ามา แล้วก็เอาอาวุธทั้งปืนทั้งระเบิดนะทั้งกระสุนทุกอย่างเอากลับมาจากลิเบียหมด บางส่วนก็ขโมยจากนาโต้ เอามาแล้วเสร็จแล้วเอากลับมาใช้ในประเทศของตนเอง แล้วก็ไปประกาศที่จะสู้กับรัฐบาลกลางของประเทศมาลี ประกาศที่จะยึดอำนาจจากรัฐบาลกลางของประเทศมาลี นะถึงขั้นกล้าที่จะทำขนาดนั้น แล้วเสร็จแล้วรัฐบาลของอดีตผู้นำไม่ทำอะไรที่จะสามารถ ปราบกลุ่มกบฏนี้อย่างเด็ดขาดได้ ทหารเขาก็เลยยึดอำนาจ ทหารเขาก็เลยเล็งที่จะใช้มาตรการขั้นรุนแรงขั้นเด็ดขาดในการจัดการกับกลุ่มกบฏกลุ่มนี้นะนี่คือสภาวะการทางการเมืองจริงๆในประเทศมาลี นะการยึดอำนาจนั้นเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องเสมอไป แต่ว่าเมื่อมีความพยายามที่จะยึดอำนาจอยู่แล้ว ด้วยการใช้กำลังเนี่ยจากผู้นำที่มาจากการเลือกตั้งแล้วผู้นำที่มาจากการเลือกตั้งคนนั้นไม่ทำอะไรเนี่ย ทหารก็เลยยึดอำนาจแทนแล้วก็จะจัดการกับกลุ่มกบฏอย่างเด็ดขาด มันก็แปลกดีนะจริงๆแล้วการเมืองในแอฟริกาเนี่ยเวลาจะไปศึกษามันต้องศึกษาอย่างลึกซึ้งแล้วก็ ข้ามไปข้ามมาให้ครบทุกประเทศนะฮะบางทีก่อนหน้านี้ผมก็ไม่เคยทราบว่ากาดาฟีนั้นได้เลี้ยงดูทหารในกลุ่มโตเรกนี้มาเป็นเวลาหลายสิบปีกาดาฟีก็ส่งทั้งเงินให้ส่งทั้งอาวุธให้ เพราะว่ากาดาฟีเองเนี่ยทั้งเป็นผู้นำ ของลิเบียอยู่แล้วเนี่ยก็พยายามที่ขยายเครือข่ายอำนาจของตนเองมาถึงมาลีด้วย นะมันเป็นเรื่องที่น่าสนใจว่าในสุดแล้วการเมืองในแอฟริกาเนี่ยมันเป็นการยึดอำนาจกันระหว่างกลุ่มที่ติดอาวุธกับอีกกลุ่มหนึ่งที่ติดอาวุธก็แย่งชิงอำนาจกันแม้กระทั่งกลุ่มที่ขึ้นมาด้วยการเลือกตั้งเนี่ยกว่าจะได้จัดการเลือกตั้งก็ต้องใช้อาวุธ ใช้วิธีการที่รุนแรงประหัตประหารกันก่อนที่จะได้อำนาจมาเสร็จแล้วหลังจากนั้นค่อยจัดการเลือกตั้ง นะฮะมันเป็นอย่างนั้นจริงๆก็เดี๋ยวมาลีเขาก็จะพยายามจัดการเลือกตั้งประธานาธิบดีตามคำเรียกร้องของอีโกวัสแล้วก็สหรัฐอเมริกานะครับซึ่งในเร็วๆนี้ก็คงจะเอารัฐธรรมนูญเดิมกลับมาใช้มีการเลือกตั้งใหม่แล้วก็ทำตาม แรงกดดันจากประชาคมโลกอันนี้เป็นเพราะว่าตอนนี้เนี่ยธนาคารกลางในมาลีไม่สามารถจ่ายเงินได้แล้วและอีโกวัสเขาก็กดดันอย่างเต็มที่ ให้รัฐบาลใหม่ที่มาจากการรัฐประหารไม่สามารถ ส่งเงินไปถึง หน่วยปฏิบัติการของตนเองได้ซึ่งเป็นปัญหาเหมือนกันนะฮะเดี๋ยวรอติดตามมันต่อไปแต่ว่าน่าสนใจในกรณีของมาลีกับความสัมพันธ์กับอดีตผู้นำลิเบียมูอัมมาร์กาดาฟีในอดีต ถึงเวลาของช่วง Daily Cover ครับ วันนี้ช่วง Daily Cover จะแนะนำหนังสือตั้งนี้นะฮะ แล้วก็มีอยู่3เล่มนี้นะฮะเยอะเลยฮะอันนี้ของสำนักพิมพ์มติชน ก็ผมมีหนังสือ The Daily Dose คิดเปลี่ยนโลกแล้วก็สำนักพิมพ์มติชนก็แวะมาหาผมที่นี่แล้วก็เอาหนังสือทั้งตั้งนี้มาให้ผมนะฮะผมก็ต้องเอาไปอ่านซึ่งเดี๋ยวจะไปอ่านวันนี้ไม่แจกท่านผู้ชมนะฮะ ท่านผู้ชมต้องช่วยกันอุดหนุนหน่อยนะฮะ ไปกันที่สัปดาห์หนังสือแห่งชาติแล้วก็ไปซื้อ The Daily Dose คิดเปลี่ยนโลกแล้วก็ถ้าสนใจก็ซื้อพรุ่งนี้ได้ด้วยนะฮะเล่มแรกที่จะให้ดูอันนี้เป็นจับเข่าคุยลีกวนยูฮะผู้ก่อตั้งประเทศสิงคโปร์อดีตผู้นำสิงคโปร์ แล้วก็ยังเป็นบิดาของนายกรัฐมนตรีสิงคโปร์คนปัจจุบัน เล่มนี้เขียนโดยทอมเพลต แปลโดยคุณนงนุชสิงหเดชะและคุณสุรนันท์เวชชาชีวะ เสร็จแล้วอีกเล่มหนึ่งถัดไปนะฮะเราก็แชร์ไว้ได้เลยเดี๋ยวผมจะดึงออกมา จับเข่าคุยกับมหาเทียมูฮัมหมัด อดีตผู้นำมาเลเซีย ผู้ที่สลายเครือข่ายของอำนาจนำในมาเลเซียเขียนโดยทอมเพลตแปลโดยคุณสุภาพรการจะวีระโยธินนะฮะ อันนี้ก็แนะนำให้ลองอ่านดู แต่ว่าที่จะเป็นเด็ดๆก็คงจะเป็นเล่มถัดไปนะฮะผมดึงออกมานิดหนึ่ง นี่คือภาพของอดีตนายกรัฐมนตรีพันตำรวจโททักษิณชินวัตรเล่มนี้แปลโดยคุณสุรนันท์เวชชาชีวะนะฮะแต่ว่าคนที่ไปทำการสัมภาษณ์แล้วเขียนก็คือทอมเพลต อภิมหาเศรษฐีประชานิยมไทยอดีตนายกรัฐมนตรีผู้ทรงอิทธิพลนะฮะจับเข่าคุยพันตำรวจโททักษิณชินวัตรสามเล่มนี้เดี๋ยวผมจะไปนั่งลองอ่านดูฮะใช้เวลาพอสมควรเป็นซีรีส์ของทอมเพลต แต่เล่มนี้น่าสนใจฮะ วาระสุดท้ายของฮิตเลอร์ ไม่ธรรมดานะฮะวาระสุดท้ายของฮิตเลอร์ฮิตเลอร์ทำอะไรในช่วงวาระสุดท้าย ฮิวเทรเวอร์โรเปอร์เขียนแปลโดยคุณจักกฤษอุทโยภาสนะฮะ The Last Days of Hitler น่าสนใจนะฮะ The Last Days of Hitler แล้วก็เล่มนี้ฮะ ชอบมาก กลการเมืองเกมอำนาจยุคไพร่ผงาดอมาตย์ซ่อนเล็บ ไพร่ผงาดอมาตย์ซ่อนเล็บซ่อนเล็บแสดงว่ายังออกมาตะคุบได้อีกนะฮะ ประวัติศาสตร์สดๆการเมืองไทยโดยทีมข่าวการเมืองมติชนอันนี้ก็ต้องไปอ่านดูเหมือนกันนะฮะ แล้วเสร็จแล้วก็มีนี่ฮะ ผมพยายามไม่พูดอะไรมากแล้วกันไม่มีวิเคราะห์ไม่มีอะไรนะฮะแนะนำให้ลองไปซื้ออ่านดูปริศนาพระเจ้าตากฮะ ปรามินเครือทองเป็นบรรณาธิการนะฮะวิเคราะห์ปัญหา ชวนสงสัยตลอดกาลพระเจ้าตาก ลูกจีนหรือลูกไทย บ้าหรือไม่โอ้ อันนี้ก็ต้องอ่านปริศนาพระเจ้าตากแล้วก็อันนี้ผมเคยดูภาพยนตร์เรื่องนี้แล้วนะฮะ Food Inc. บริษัทอาหารจำกัด Food Inc. ที่มาของอาหารที่คุณกินทุกวันนี้นะฮะมันมาจากไหนฮะมันมาจากบริษัทใหญ่ๆทั้งนั้นในโลกไม่กี่บริษัทเอง ผมดูภาพยนตร์เรื่องนี้แล้ว แล้วก็ถ้าดูให้ครบก็มีนี่นะฮะลับลวงพราง ซึ่งไม่ต้องช่วยโฆษณาแล้วเพราะว่าตอนนี้ นำยอดขายของผมอยู่นะฮะของผมแค่อันดับที่5ของสำนักพิมพ์มติชนอันนี้อันดับ2มั้งคิดว่า แล้วก็มีฮะของคุณคำผกาฮะ ผู้หญิงขั้วบวกรักแท้ไม่มีอยู่จริง แต่ความเชื่อว่ารักแท้มีจริงต่างหาก ที่เป็นจริงและทรงพลัง รักแท้มีจริงหรือเปล่า Well, it depends, maybe conditional. พักกันสักครู่ครับ ช่วงหน้ากลับมานะครับยังมีเรื่องของนางงามฮะพูดถึงรักแท้เรื่องของนางงามความสวยคืออะไรนะฮะช่วงหน้า มีเรื่องของนางงามที่ขอพูดถึงนิดนึงเพราะว่าผมดูบางกอกโพสต์เมื่อเช้านี้ก็ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เป็นประเด็นที่เป็นข่าวอยู่ในแคนาดานะฮะคือมีผู้หญิงคนหนึ่งที่มีชื่อว่า เจนน่าทาเลโควาอายุ 23 ปี มาประกวด มิสทิฟฟานี่ในประเทศไทยด้วยนะฮะตอนนั้นมาที่ชลบุรีที่พัทยา แล้วก็เป็นข่าวคราวในต่างประเทศเหมือนกันว่านี่เป็นผู้ชายที่เขาเกิดมาเป็นผู้ชายในแคนาดา แล้วก็แปลงเพศเป็นผู้หญิง แล้วก็มาประกวดทิฟฟานี่ในเมืองไทย คราวนี้ถ้าแค่นั้นก็ไม่เป็นประเด็นแต่ว่าในช่วงหลังเนี่ย สาวคนนี้นะฮะเขาเป็นผู้หญิงแล้วนะฮะซึ่งเขาในบัตรประจำตัวในประเทศแคนาดาเนี่ยก็เป็นผู้หญิงแล้ว แต่ว่าเขาเกิดเป็นผู้ชายนะฮะเขากลับไปแล้วเขาดันไปพยายามที่จะประกวดเป็น นางงามจักรวาลของแคนาดาด้วยคือ Miss Canada Universe ก็เหมือน Miss Thailand Universe นั่นแหละ นะฮะ เสร็จแล้วให้ดูภาพนี้นิดหนึ่ง นะฮะ ภาพนี้ก็คือมีการประกวดถ้าคุณยังจำได้ Miss Thailand World นะฮะของช่อง 3 ที่เขาจัด แล้วก็อีกภาพหนึ่งก็คือ คุณ นิตยาซึ่งเป็นคนเชื้อชาติลาว แล้วก็ประกวดชนะ มิสมินนิโซตาใน สหรัฐอเมริกา ในหลาย ๆ ประเด็นที่เราพูดถึงในทุกวันนี้เนี่ยผมคิดว่ามันน่าสนใจว่าอะไรคือสิ่งที่เป็นความงามที่เกิดขึ้นมาโดยธรรมชาติกับอะไรคือสิ่งที่ ไปสร้างขึ้นมา คราวนี้ถ้าเกิดมีการสร้างบรรทัดฐานใหม่ นะฮะว่าสิ่งที่คุณได้มาโดยมิใช่วิธีการตามธรรมชาติปกติเนี่ยเป็นสิ่งที่คณะกรรมการผู้ประกวดนั้นยอมรับได้ ผมคิดว่ามันเป็นการเปิดโอกาสให้มีการรวมเข้าไปถึงวิธีการที่หลากหลาย ในการสร้างความงามทั้งนั้น คือในปัจจุบันนะฮะถ้าคุณดูการประกวดในเมืองไทยเนี่ยนะฮะ ส่วนใหญ่เขาให้ถ้าเกิดคุณทำศัลยกรรมหน้าอกและจมูก เขาให้แค่นั้น เขาให้หน้าอกและจมูก ซึ่งผมก็มานั่งลองคิดดู ไม่ใช่ว่าผมไม่เห็นด้วยกับการทำหน้าอกและจมูก แต่ว่าการที่คุณบอกว่าให้ทำหน้าอกและจมูกได้ แล้วถึงเวลาถ้าเกิดไปทำคางมา ไปทำแก้มมา ไปดึงพุงมา ไปดึงก้นมาเนี่ย แล้วคุณประกวดไม่ได้เนี่ย มันเป็น double standard สำหรับ การทำศัลยกรรมตกแต่งหรือเปล่า น่าลองคิดดูถ้าเกิดคุณเริ่มที่จะบอกว่าจมูกกับหน้าอกทำได้ แล้วส่วนอื่นทำไม่ได้ คุณเอาอะไรมาตัดสินว่าเฮ้ยตกลงแล้วเนี่ย ทำได้แค่สองส่วนของร่างกาย คือในความเป็นจริงสำหรับพวก originalist เนี่ยเขาจะมองว่าทำอะไรมาสักอย่างก็ไม่ได้เลย ในการประกวดในสหรัฐอเมริกาตอนนี้มีคอนเซปต์ใหม่เลยด้วยซ้ำไปที่บอกว่าต้องเป็น original เต็มที่ อย่างไรก็ดีนะฮะไอ้บรรทัดฐานที่ยอมรับในบางสิ่งบางอย่างได้เนี่ยในแคนาดาเขาก็เพิ่งออกมาเหมือนกันนะฮะโดนัลด์ทรัมป์ซึ่งเป็นผู้บริหารของเครือ Miss Universe เขาก็บอกว่า Miss Universe แคนาดาตอนนี้ถ้าจะให้ เจนน่าทาเลโควาเนี่ยประกวดได้เลย พร้อมที่จะยกเลิกกฎแล้ว ให้เจนน่าทาแคโลวาประกวดได้ เป็นผู้หญิงที่แปลงเพศมาก็ประกวดได้ แต่ถ้าเป็นอย่างนี้จริงก็ต้องไปแก้กฎ นะเพื่อให้ คนที่เข้าประกวด Miss Canada Universe นั้นไม่ต้องเป็นผู้หญิงที่เป็นผู้หญิงมาตั้งแต่ตอนกำเนิด ซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นจริงเนี่ย แล้วเดี๋ยวในอนาคตคุณก็จะมีคนที่ชอบประกวด Miss Tiffany เนี่ยวิ่งเข้าไปประกวดนางงามแบบปกติ ที่เป็นอยู่เข้าไปด้วย แล้วมันก็จะขยายคนที่สามารถเข้าไปประกวดในเวทีแบบนี้ซะอีก พูดง่ายๆในความเป็นจริงเนี่ยผมคิดว่าถ้าคุณจะประกวดนางงามเนี่ยคุณก็ต้องชัดเจนไปเลย ชัดเจนไปเลยไม่ต้องให้ทำหน้าอก เอ็กซเรย์ไปดูเลยว่าคุณทำจมูกมาหรือเปล่า ถ้าทำจมูกก็อดประกวดทำหน้าอกก็อดประกวด ยิ่งคุณแปลงเพศมาจากที่เคยเป็นผู้ชายก็ต้องอดประกวด เพราะถ้าเกิดคุณเปิดให้ คนที่ทำศัลยกรรมมาอย่างครบถ้วนขนาดนี้ประกวดกันไปในที่สุดเนี่ย งานประกวดมันก็จะกว้างขึ้นกว้างขึ้นจนในที่สุดเนี่ยคุณก็เอาคนที่ทำศัลยกรรมมาทุกรูปแบบมาประกวดกันหมด มันเป็นขยายความหมายของความงาม ที่ทำได้ แต่ถ้าคุณทำคุณต้องเปลี่ยน คำจำกัดความที่คุณใช้กับการประกวด นะฮะน่าลองคิดดูนะฮะเพราะในมุมหนึ่งมันเป็นเรื่องของคนบอกว่าเป็นความเสรีภาพความเท่าเทียมกัน แต่ว่าถ้าเกิดคุณยอมรับในสิ่งที่ไม่ได้เกิดขึ้นโดยธรรมชาติเมื่อไหร่เนี่ย คุณต้องยอมรับทั้งหมดนะฮะ คุณยอมรับแค่บางส่วนไม่ได้ แล้วคุณต้องยอมรับทุกคนที่ทำศัลยกรรมในสัดส่วนอื่นของร่างกายด้วย แม้กระทั่งคนที่ทำศัลยกรรมที่อวัยวะเพศ ถ้าคุณรวมในส่วนนั้นก็เดี๋ยวมาประกวดกันหมดเลยฮะ รวมกันหมดเลย ทุกมิสทุก pageant รวมกันหมดแล้วเดี๋ยวมาพิสูจน์กันว่าตกลงแล้วใครสวยที่สุด นะมันเป็นหลักความคิดที่ในมุมหนึ่งอนุรักษ์นิยมไว้ก็ดี เพราะว่าเมื่อคุณไม่มีแนวคิดแบบ originalist เนี่ย ปัญหามันเกิดขึ้นเยอะคือคุณเปิดกว้างกับทุกๆคนให้ร่วมประกวด แล้วสิ่งที่คุณได้คือสิ่งที่หรือคนที่ หน้าตาดีที่สุดก็จริง แต่ว่าหน้าตาดีที่สุด ด้วยทุกอย่างที่สร้างมา โดยฝีมือของแพทย์ ซึ่งมันก็ไม่แฟร์สำหรับคนที่เกิดมา แล้วสวยโดยธรรมชาติ เพราะสิ่งนั้นอาจจะยากกว่าการสวย โดยแพทย์ พักกันสักครู่ครับ ช่วงหน้ากลับมานะครับ ยังมีอีกหลายประเด็นในรายการ The Daily Dose ศาลฎีกาสหรัฐนะกำลังที่จะตัดสินคดีสำคัญนะครับ คดีนี้น่าสนใจเพราะว่าในศาลฎีกาสหรัฐมีทั้งหมด 9 คนนะครับ 4 คนเนี่ยเป็นผู้พิพากษาที่มี หัวคิดแบบ เสรีนิยมนะครับ อีก 5 คนเนี่ยเป็นผู้พิพากษาที่มีหัวคิดแบบ อนุรักษ์นิยม เพราะฉะนั้นคำตัดสินที่น่าจะแบ่งออกเป็น 5-4 เนี่ยน่าจะเป็นสิ่งที่คาดหวังได้ อย่างไรก็ดีเนี่ยในช่วงหลังเนี่ยประธานาธิบดีบารักโอบามาก็ได้ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ แล้วก็บอกว่า กฎหมายระบบประกันสุขภาพของเขาเนี่ยผ่านมติจากสภาคองเกรสเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นก็เป็นสิ่งที่ถูกต้องตามรัฐธรรมนูญสหรัฐ อย่างไรก็ดีเนี่ยถ้าคุณดูท่าทีของ บรรดาผู้พิพากษาต่างๆ ในการแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับกฎหมายประกันสุขภาพของโอบามาเนี่ย หลายคนก็เห็นว่า individual mandate หรือการที่ กฎหมายบังคับให้คนนั้นซื้อประกันสุขภาพเนี่ยเป็นสิ่งที่ไปละเมิดสิทธิขั้นพื้นฐานของประชาชนชาวอเมริกันว่าถูกบังคับให้ซื้อระบบซื้อแผนประกันสุขภาพ แล้วถ้าไม่ซื้อเนี่ยจะถูกปรับ จะถูกลงโทษ ด้วยการต้องจ่ายภาษีเป็น penalty tax นะเพราะฉะนั้นการที่รัฐธรรมนูญสหรัฐนั้นถูกละเมิดด้วยกฎหมายนี้ แล้วถ้าเกิดศาลฎีกามีคำวินิจฉัยออกมาว่าเป็นอย่างนั้นจริงเนี่ย โอบามานั้นต้องกลับไปประเมินตนเองใหม่เลยว่าที่ผลักดันกฎหมายนี้นั้นผลักดันโดยที่ไม่คำนึงถึงความที่กฎหมายนี้นั้นละเมิดรัฐธรรมนูญสหรัฐ ซึ่งจะเป็นเครื่องมือในการหาเสียงสำหรับมิตรรอมนีย์คนที่จะมาเป็นตัวแทนของพรรคริพับลิกันเลยว่า ตกลงกฎหมาย healthcare ของโอบามานั้น unconstitutional พูดถึงมิตรรอมนีย์มิตรรอมนีย์ก็จะชนะเป็นตัวแทนของพรรคริพับลิกันแน่นอนแล้วนะฮะแทบ100%แล้ว เพราะว่าวันนี้ชนะการเลือกตั้งที่วิสคอนซินที่วอชิงตันที่แมริแลนด์ ครบเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นพฤศจิกายนนี้อย่างเป็นทางการแล้วนะฮะ รอมนีย์โอบามานะครับโอกาสที่รอมนีย์ชนะมีไหมก็คงจะมี แต่อย่าลืมพูดถึงระบบประกันสุขภาพแบบ universal healthcare เนี่ย มิตรรอมนีย์เขาสนับสนุนให้ทำในมลรัฐของเขาเหมือนกันนะตอนที่เขาเป็นผู้ว่าการรัฐแมสซาชูเซตส์เนี่ยเขาต้องการให้มี universal healthcare แล้วก็เขาผลักดันให้สำเร็จ โอบามาทำแล้วก็พูดด้วยซ้ำไปว่าทำตามโมเดลที่มิตรรอมนีย์ได้ทำไว้นะฮะ ไปดู Daily Quote กันนะครับจากท่านวสันต์สร้อยพิสุทธิ์นะฮะประธานศาลรัฐธรรมนูญ คุณวสันต์ได้บอกว่าเรามีอาชีพเป็นตุลาการถูกฝึกจนเป็นนิสัยมายาวนานหลายสิบปีว่าจะรักใครชอบใครนั้นทำได้ แต่ถ้าทำงานพิจารณาวินิจฉัยคดีแล้วต้องลืมเรื่องความรักชอบไป แล้วพิจารณากระบวนการเนื้อหาตามข้อเท็จจริง โดยปราศจากอคติ เป็นกลางเสียงกดดันจากภายนอกต่างๆ นานาไม่เคยเอามาใส่ใจ เพราะถ้าเอามาเป็นอารมณ์ก็จะทำอะไรไม่ได้ ยิ่งในสถานการณ์การเมืองเป็นเช่นนี้เราต้องเป็นกลางเหมือนเป็นกลางท่ามกลางสนามรบ เพราะมองไม่เห็นว่าอนาคตจะปรองดองได้อย่างไร เนื่องจากคนที่คิดปรองดองยังไม่คิดจะปรองดองกันเลย ชาตินี้ก็ปรองดองกันไม่ได้ ถ้าจะปรองดองได้กลุ่มเจเนอเรชันนี้คงต้อง ตายไปก่อน ท่านประธานศาลรัฐธรรมนูญอาจจะไม่เข้าใจถึงความเป็นจริงที่ศาลรัฐธรรมนูญเอง โดยเฉพาะยิ่งบทบาทในการยุบพรรคการเมือง หลังจากวันที่มีการยึดอำนาจมาจนถึงตอนนี้เนี่ย ได้เป็นภาคีแห่งความขัดแย้งไปด้วย ผมเบื่อหน่ายเวลาผมเห็นคนพูดถึงปรองดองปรองดองปรองดอง แล้วก็ปรองดองในแบบที่ไม่ได้มีเนื้อหาสาระ ถ้าจะปรองดองแบบมีเนื้อหาสาระศาลรัฐธรรมนูญต้องเข้าใจว่าที่ผ่านมาเวลาคุณไปยุบพรรคการเมืองเนี่ย คุณนั่นแหละทำให้เกิดความขัดแย้ง คุณไปช่วยคณะรัฐประหารยุบพรรคการเมือง การยุบพรรคการเมืองเป็นการกระทำที่สร้างความขัดแย้งในสังคม เพราะคุณไปยุบพรรคการเมืองที่เป็น ตัวแทน เป็นองค์กรที่เป็นตัวแทนของประชาชน แล้วเป็นพรรคการเมืองที่ได้คะแนนเสียงอย่างถล่มทลายเป็นพรรคการเมืองพูดง่ายๆ ที่ popular ที่สุดในประวัติศาสตร์ของราชอาณาจักรไทย ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญไปยุบพรรคการเมืองพรรคนั้น การกระทำครั้งนั้นเป็นการละเมิดประชาชนและทำให้ศาลรัฐธรรมนูญนั้นเป็นภาคีหนึ่ง ในความขัดแย้ง เก็ตไหมฮะ เคลียร์ที่สุดเรื่องนี้ผมไม่เข้าใจว่าทุกวันนี้ยังไม่มีการถกเถียงเรื่องนี้ได้อย่างไร แก้เหอะรัฐธรรมนูญที่ทำให้ศาลยุบพรรคการเมืองได้เพราะว่าการกระทำในการยุบพรรคการเมืองเป็นการกระทำที่ สร้างความขัดแย้งในชาติ Daily Pick ในวันนี้พูดถึงเรื่องของความขัดแย้งสิ่งหนึ่งที่ผมไม่เคยคิดว่าจะได้เห็น ก็คือ พลเอกสนธิบอกว่าทุกฝ่ายต้องลดราวาศอกลงแต่นี้อาจจะเป็นสิ่งที่ พอฟังแล้วเข้าใจได้ แต่สิ่งหนึ่งที่ฟังแล้วยังไม่เข้าใจก็คือ คุณสุเทพ เทือกสุบรรณไปให้การกับ เจ้าหน้าที่ตำรวจหรือผมจำไม่ได้ให้การกับใครแต่ว่า ไปบอกว่า ท่านไม่เคยสั่งให้มีการสลายม็อบเสื้อแดง ผมเข้าใจว่าคำสั่งตอนนั้นคือกระชับพื้นที่นะฮะ แต่ว่าการกระชับพื้นที่โดยปริยายหมายถึงมีการสลายม็อบเสื้อแดง ถ้าไม่ใช่คุณสุเทพสั่งให้มีการสลายม็อบเสื้อแดง แล้วใครสั่งฮะมันก็ต้องมีคุณอภิสิทธิ์ถ้าไม่ใช่คุณอภิสิทธิ์ตอนนั้นเป็นใครก็ต้องเป็นทหาร ก็เป็นใครที่อยู่ในคือซอชเนี่ยสั่งสลายม็อบเสื้อแดง หรือสั่งกระชับพื้นที่หรือจริงแล้ว they are one and the same นั่นก็คือรายการ The Daily Dose ในคืนวันนี้นะครับพบกันใหม่ในคืนวันพรุ่งนี้ ติดตามรายการ World Update นะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ